สวัสดีค่ะ สิริรัตน์แก้วเปี้ย นักกายภาพบำบัด ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอุทัยธานี วันนี้นะคะจะมาสอนออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาโดยใช้เก้าอี้ ซึ่งกล้ามเนื้อขานะคะจะเป็นกล้ามเนื้อที่มีความจำเป็นมากเลยนะคะ ในเรื่องของการยืนและการเดินของน้องๆ ส่วนจะมีท่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปนะคะ ท่าแรกนะคะจะให้นะคะน้องๆนั่งบนเก้าอี้ที่มีพนักพิงนะคะ ขาวางราบกับพื้น ให้น้องๆนั่งตัวตรง ยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้น แล้วก็วาง ทำทั้งหมดข้างละสิบครั้งนะคะ เมื่อทำทั้งหมดสิบครั้งแล้วนะคะ ให้สลับข้างกัน ซึ่งท่านี้นะคะเราจะเพิ่มความยากโดยการที่ให้น้อง ยกขาขึ้นแล้วก็เกร็งค้างไว้ นับหนึ่งถึงสามแล้วค่อยเอาลงนะคะ ค่ะท่าที่สองนะคะ จะเป็นท่ายืน เราจะให้น้องๆนะคะ ยืนจับพนักพิง ผู้ปกครองก็อยู่ทางด้านหลัง เพื่อป้องกันไม่ให้น้องๆล้มนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าล้มไปนะคะก็จะเป็นอันตรายเนาะ ยืนตัวตรงนะคะ เท้าวางราบกับพื้น มือจับที่พนักพิงของเก้าอี้ แล้วก็เขย่งปลายเท้าขึ้น แบบนี้นะคะ ขึ้นแล้วก็ค้างไว้ นับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลง ทำแบบนี้ซ้ำๆนะคะ จนถึงสิบครั้งนะคะ ค่ะ ท่าที่สามนะคะ เราก็จะให้น้องๆนะคะ ใช้มือจับที่พนักพิงของเก้าอี้ กางขานะคะ ให้กว้างเท่ากับช่วงไหล่นะคะ ผู้ปกครองอยู่ทางด้านหลัง เพื่อป้องกันไม่ให้น้องๆล้มนะคะ เมื่อเราได้ท่าตั้งต้นแล้วนะคะ เราก็จะให้น้องๆกางขาออกไปทางด้านข้างแบบนี้นะคะ ผู้ปกครองคอยอยู่ข้างหลัง เพื่อป้องกันไม่ให้น้องๆล้มนะคะ เมื่อเราทำข้างละสิบครั้งแล้วเราก็จะสลับข้างกันค่ะ ค่ะ ท่าที่สี่นะคะ เราก็จะตั้ง ต้นของท่าเหมือนเดิมเลย ก็คือให้น้องใช้มือจับที่พนักพิงของเก้าอี้ กางขาให้กว้างเท่ากับช่วงไหล่ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะย่อขาลงไป แบบนี้นะคะ เราก็จะย่อ ลง แล้วเราก็ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้น ถ้าน้องๆทำได้แล้วนะคะ หรือว่าทำแล้วทำคล่องแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มความยากโดยการที่ให้น้องๆย่อเข่าลงไป แล้วก็คงค้างไว้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ยืดตัวขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าหากน้องๆมี walker อยู่นะคะ เราก็จะเปลี่ยนจากเก้าอี้มาเป็น walker ก็ได้นะคะ โดยการที่ให้น้องๆใช้มือจับที่ มือจับของ walker แล้วก็ย่อเข่าลงเหมือนกับเก้าอี้เลยค่ะ ย่อลง แล้วก็ขึ้น ลง ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้น ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบสิบครั้งค่ะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อขาของน้องๆนะคะ ส่วนในคลิปต่อไปทางศูนย์การศึกษาพิเศษจะมีคลิปอะไรมาลงนำเสนอ ก็รอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ